หนทางพารวย หนทางพารวย
สนับสนุนโดยการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการหนทางพารวย สุขทันทีที่เมืองน่าเที่ยว วันนี้พาไปรับประทานอาหารถิ่นเมืองลับแล ชิมผลไม้สดจากต้น และตามรอยประวัติศาสตร์สมัยสุโขทัยอยุธยาที่จังหวัดอุตรดิตถ์ค่ะ สุขทันทีที่เมืองน่าเที่ยว ชวนไปชมเสน่ห์วันวานเมืองเหนือที่จังหวัดอุตรดิตถ์กันค่ะ มาถึงแล้วนะคะ แลนด์มาร์คแรกต้องแวะมาเก็บภาพเป็นที่ระลึกที่ซุ้มประตูเมืองลับแลค่ะ ด้านข้างประตูมีประติมากรรมแม่ม่ายยืนอุ้มลูก สร้างขึ้นเพื่อแสดงถึงเรื่องเล่าและตำนาน การรักษาสัจจวาจา ห้ามพูดโกหก โดยชาวเมืองลับแลขึ้นชื่อ เรื่องการยึดมั่นในศีลธรรม ไม่มีการพูดโกหก หรือหลอกลวงกันค่ะ เพราะกองทัพต้องเดินด้วยท้องจุดหมายถัดไปของเราจึงอยู่ที่ร้านลำลำลับแล ร้านอาหารพื้นบ้านบรรยากาศดั้งเดิม ตั้งอยู่ใต้ถุนบ้านโบราณอายุกว่า หนึ่งร้อย ปีค่ะ คุณแม็กเจ้าของร้านและลูกหลานของหม่อนน้อยเจ้าของบ้านหลังนี้ ตั้งใจจัดบ้านให้เป็นทั้งร้านอาหารและมิวเซียม คงความเป็นบ้านเรือนวิถีชีวิตเครื่องมือเครื่องใช้ของชาวเมืองลับแลสมัยก่อนเอาไว้ให้ชมกัน ใครที่สนใจสามารถเดินเที่ยวชม ระหว่างรอรับประทานอาหารได้ตามอัธยาศัยเลยค่ะ เมนูอาหารถิ่นที่คุณแม็กแนะนำให้กับเราได้แก่ขันโตกอาหารเหนือ ประกอบไปด้วยลาบคั่ว ไส้อั่ว แคบหมู น้ำพริกอ่อง และน้ำพริกหนุ่ม ก๋วยเตี๋ยวต้มยำ ที่ใช้น้ำพริกเผาสูตรต้นตำรับของทางร้าน ขาดไม่ได้ด้วยอาหารท้องถิ่นขึ้นชื่อ เมืองอุตรดิตถ์ ข้าวพันผัก และพันม้วน ที่นอกจากจะเสิร์ฟถึงโต๊ะให้ได้ลิ้มลองความอร่อย ยังมีซุ้มเล็กๆให้นักท่องเที่ยว ได้มาชมวิธีการ และทดลองทำพันม้วนกันเองด้วยนะคะ
จริงๆบ้านหลังนี้เนี่ยถูกสร้างขึ้นมาเมื่อร้อยปีที่แล้วนะครับ ก็คือสร้างโดย ทวดของผมเองลำลำลับแลเนี่ยเปิดมาประมาณสักสิบปีแล้วครับ แต่เมื่อก่อนไม่ได้อยู่ในนี้ เราก็เลยด้วยความคิดถึงตากับยายเราก็เลยย้ายร้านจากข้างนอกเข้ามาที่นี่ ไม่ได้ใช้ตะปูสักตัวนะครับ จะใช้เทคโนโลยีโบราณใช้ไม้สอดกันหมดเลย แล้วก็เสาทั้งหมดในเรือนโบราณเนี่ยก็จะมีทั้งหมด ยี่สิบห้า ต้นนะครับ ก็แล้วข้างบนก็เป็นพิพิธภัณฑ์ของครอบครัวนะครับ เราถูกเลี้ยงมาด้วยน้ำพริกที่มันเป็นน้ำพริกเผาที่มีส่วนผสมหอมแดงลับแลนะครับ ก็คือใส่เข้าไปในก๋วยเตี๋ยว ชุดขันโตกที่ผมจัดเซตไว้ให้เนี่ยเหมือนกับตากับยายทำให้กินตอนเด็กๆ แต่ว่าเราก็จะใส่ความเป็นแบบแมสมากขึ้นนะครับ ถ้ามาเมืองลับแลเนี่ยอยากสัมผัสวิถีชีวิตแล้วรสชาติอาหารที่มันเป็นแบบที่คนลับแลกินจริงๆครับ ก็ขอเชิญที่ลำลำลับแลได้เลยครับ
อิ่มหนำกันไปแล้วนะคะเราไปเดินย่อยเที่ยวชมสวนทุเรียนลองกองลังสาดกันต่อค่ะคุณลุงสมชาติเจ้าของสวนอ่อนเปงยินดีและพร้อมต้อนรับนักท่องเที่ยวทุกคนสามารถติดต่อมาเที่ยวชมสวนชิมผลไม้สดๆจากต้นแบบนี้กันได้เลยนะคะสำหรับช่วงเดือนกันยายนถึงต้นเดือนพฤศจิกายนของทุกปีจะเป็นฤดูกาลของลองกองลังสาดหวานผลไม้ขึ้นชื่อของจังหวัดอุตรดิตถ์ใครมาแล้วต้องห้ามพลาดมาชมชิมและช็อปกลับไปเป็นของฝากกันให้ได้นะคะ
ที่แรกต้นเดิมเป็นลังสาดก่อน แล้วก็เอายอดลองกองมาเสียบ ผลผลิตมันก็จะราคาดีขึ้น รสชาติเขาจะหวาน แปลก กว่าที่อื่น มันมีหวานหอมแบบธรรมชาติของเขา เป็นสายพันธุ์ของลางกอง ต้องดูแบบสีให้มันเหลืองชมพูมันอยู่หวาน บีบให้มันนิ่มๆ เออนั่นมันหวานฉ่ำแล้ว ถ้ามันแข็งโก๊ะยังเปรี้ยวอยู่ ว่ามันจะใสนี่แหละหวาน ถ้ามันสียังไม่ใสมันจะอมเปรี้ยวนิดนึง มาเที่ยวชมสวนถึงที่ให้จับพวงตัดเองอะไรเองได้หมดอะเชิญชวนนักท่องเที่ยวทุกๆท่านครับที่จะมาเที่ยวสวน ของลุงนะมาได้ยินดีต้อนรับทุกเวลาครับ
ยามเย็นอากาศเย็นชุ่มฉ่ำแบบนี้เราไปพักผ่อนชิลๆชมวิวกันที่ทะเลสาบสุริยันจันทราในเขตอุทยานแห่งชาติลำน้ำน่านกันค่ะที่นี่มีลานกางเต็นท์และจุดชมวิวให้นักท่องเที่ยวได้มาสูดโอโซนสัมผัสธรรมชาติอย่างใกล้ชิดและเก็บภาพสวยๆก่อนจะหมดวันกันนะคะ หากพูดถึงวัดและสถานที่สำคัญทางพระพุทธศาสนา รวมถึงแหล่งท่องเที่ยวทางประวัติศาสตร์ที่วัดพระบรมธาตุทุ่งยั้งหรือเดิมที่ชาวบ้านรู้จักกันในชื่อวัดมหาธาตุเป็นอีกหนึ่งหมุดหมายที่ต้องแวะมาชมกันนะคะชวนมาสักการะองค์พระประธานเท่าที่นิยมมาขอพรด้านหน้าที่การงานและการเลื่อนตำแหน่งชมความสวยงามของเจดีย์พระบรมธาตุและแวะไปดูจุดอันซีนถ้ำเล็กๆใต้เจดีย์ที่มีความเชื่อเล่าขานกับตำนานขอมดำดินว่าสามารถลอดเดินทางไปถึงสุโขทัยได้ค่ะ
ที่เรามีความสำคัญก็คือเป็นวัดเก่าแก่สร้างมาแต่สมัยสุโขทัยพระเจ้าพญาลิไทยพร้อมกับสร้างพระบรมธาตุด้วย และมีการปฏิสังขรณ์ครั้งใหญ่สุดก็ในช่วงของพระเจ้าบรมโกศ สมัยอยุธยาตอนปลายวิหารวัดทุ่งยั้งก็จะมีหลวงพ่อประธานเท่ามีภาพเขียนที่ได้มาเขียนตอนรัชกาลที่สี่เป็นเรื่องราวพุทธประวัติช่วงผจญมารพร้อมกับเรื่องสังทองเพราะถือว่าเมืองทุ่งยั้งเราเป็นเมืองเท้าสามนทางด้านเหนือเขาเรียกว่าเวียงเจ้าเงาะที่ว่าโดนนางรจนานะครับได้เสียงพวงมาลัยแล้วเสียงได้เจ้าเงาะท้าวสามนก็เลยไล่ไปอยู่ในเวียงเจ้าเงาะในเวียงเจ้าเงาะนี่เรามีบ่อน้ำประมาณยี่สิบสองบ่อแต่มีบ่อหนึ่งคือบ่อที่สิบเจ็ดเราเรียกว่าบ่อน้ำทิพย์หรือบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ซึ่งเราเอาน้ำในบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์เนี่ยไปใช้ในพระบรมมหาราชวังกันห้าครั้งแล้วครับครั้งล่าสุดนำไปเฉลิมฉลองพระชนมพรรษาของในหลวงเราครบเจ็ดสิบสองพรรษาพระสำคัญที่รองลงมาจากพระประธานก็คือพระศรีอริยเมตไตร ท่านผู้รู้เขาบอกว่าพระศรีอริยเมตไตรของวัดพระบรมธาตุทุ่งยั้งเนี่ยเป็นองค์ที่สมบูรณ์ที่สุดพระบรมธาตุข้างหลังนะครับหลังวิหารนะครับก็จะมีการส่งน้ำพระราชทานจากราชการในหลวงของเรานะครับท่านที่จะมาท่องเที่ยวในเชิงวัฒนธรรมนะครับก็ขอเรียนเชิญมาเที่ยวกันที่วัดพระบรมธาตุทุ่งยั้งนะครับ
และวันนี้เราก็มีร้านอาหารท้องถิ่นอีกแห่งหนึ่งมาแนะนำกันนะคะ ที่ร้านหอมมะลิ พามาลิ้มลองเมนูอาหารถิ่นประจำจังหวัดอุตรดิตถ์ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ไส้กรอกโบราณพิชัย จากไส้กรอกข้าวที่ขายตามสถานีรถไฟ ใครผ่านไปมาต้องได้ชิม จึงเป็นที่มาของอาหารประจำจังหวัดค่ะ ด้วยส่วนผสมของข้าว ถั่วหมู และเครื่องเทศสมุนไพรทำให้มีรสชาติกลมกล่อมออกหวานนิดๆแตกต่างจากไส้กรอกอีสานที่มีรสเปรี้ยวหรือไส้อั่วที่มีรสเผ็ดค่ะอีกหนึ่งเมนูที่หาทานได้ที่เดียวในประเทศไทย น้ำพริกปลาตะโกก น้ำพริกสูตรเฉพาะของทางร้าน ทำจากปลาตะโกก ปลาน้ำจืดพื้นถิ่นภาคกลาง หอมรสชาติเผ็ดเล็กน้อย ทานกับข้าวสวยร้อนๆ และผักสดเข้ากันได้ดีค่ะ นอกจากนี้ยังมีเมนูพื้นบ้านยอดนิยมอย่างแกงคั่วหอยขมและยำส้มโอ รสมือดั้งเดิม อร่อยทุกจานต้องห้ามพลาดเลยนะคะ และก่อนจะเดินทางกลับมาสักการะอนุสาวรีย์พระยาพิชัยดาบหักเพื่อความเป็นสิริมงคลกันค่ะ ชาวเมืองอุตรดิตถ์เชื่อกันว่าท่านประทานพรให้มีความสำเร็จด้านหน้าที่การงาน ดังจะเห็นได้จากเครื่องสักการะรูปปั้นไก่ชนจำนวนมาก และประชาชนที่แวะเวียนมาอย่างไม่ขาดสายเลยนะคะ เมืองไทยยังมีเมืองน่าเที่ยวอยู่ทั่วทุกภาค ครั้งหน้าเราจะชวนไปพักผ่อนชอบชิมชิลกระจายรายได้สู่ท้องถิ่นกันที่ไหน รอติดตามพร้อมๆกันค่ะ พักสักครู่นะคะ ช่วงหน้าพบกับเรื่องนี้ต้องแชร์ค่ะ
หนทางพารวย